ก่อนนะไปนะ
แป๊บนึงค่ะแม่
ไปนะ
โอเคค่ะ
มาอิงฟ้าชาล็อตวันนี้มาร่วมเป็นสักขีพยานเนาะใน
อ่ะนี่คะ เออ
วันแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทย
ค่ะ
กับการที่เรามี
สมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียม
เอาความรู้สึกเราก่อนเลย
ก็ดีใจค่ะ อย่างที่บอกว่าจริงๆ ถ้าได้ติดตามพวกเราก็จะรู้ว่า มาหลายปีแล้วเนาะกับการร่วมขบวนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งการเดินขบวนเมื่อเช้านี้มันความรู้สึกมันแตกต่างจากทุกๆปีอยู่แล้ว เพราะอันนี้มันเหมือนเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าการจดทะเบียนสมรสกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันได้บังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็ดีใจกับคู่สมรสทุกๆคู่ไม่ใช่แค่กทมอย่างเดียวรวมถึงทั่วประเทศไทยที่แล้วก็ยินดีที่ประเทศไทยเราได้เป็นอันดับสามด้วยเนาะของเอเชียเราที่เอ่อรองรับในเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยค่ะ
อืม
ชาล็อตล่ะลูก
อืมชาลอตแล้ว
ดีใจค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักทุกคู่ที่ทำการจดทะเบียนสมรสในวันนี้ แล้วก็ในวันข้างหน้าด้วยค่ะ ก็อย่างที่ทราบว่าต่อสู้กันมา สิบ กว่าปีจนมีวันนี้ได้ ไม่ใช่แค่จดทะเบียนสมรสเพื่อให้ได้อยู่ด้วยกัน แต่หมายถึงการเท่าเทียมต่างๆ สิทธิเสรีในการเป็นคู่ครองสามีภรรยากันด้วย
จริงๆที่เราก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงเนาะมันยาวนานเหมือนกันให้กับคู่รัก แอล จี บี ที คิว อืมวันนี้มันเหมือนแบบเออ
มีมีได้แล้ว
มีวันนี้สำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขาเหมือนเขารอกันมา ยี่สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
ชื่นใจแทนพวกเขานะคะ
ก็ชื่นใจสิ่งที่ชื่นใจไปมากกว่านั้นก็คือมันมันมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของเรา เราทันยุคเราอะเนาะ
อืม
หมายถึงว่าในอนาคตคือถ้าเรามีลูกมีหลานเราสามารถที่จะพูดได้ว่าแบบกฎหมายมันเปลี่ยนแปลงในยุคทันของเราแล้วเรามีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยมีภาพจารึกมีอิงฟ้าอาจจะมีชาล็อตมีหลายๆคนที่อยู่ในหนึ่งในเสียงที่เราเคยเรียกร้องสิทธิต่างๆเพื่อความเท่าเทียมแล้ววันนี้มันก็เห็นผลจริงๆก็ต้องยอมรับว่าดีใจมากๆโดยเฉพาะส่วนตัวหนูเองหนูก็อยู่ในกลุ่มของ
อืม อืม อืม
แอล จี บี ที เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยเราก็รู้สึกว่า มันก็ยิ่งแบบ อิ่มฟูในใจวันนี้ตื่นตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเลื่อนดูแบบดูฟีดดูอะไรเงี้ยเห็นหลายๆคู่เขาแบบว่าออกมาแสดงความรักกัน
ที่
อืม
โดยเฉพาะวันนี้ก็แฮปปี้ค่ะ
ภาพเมื่อเช้ามันเป็นยังไงบ้างคะที่แบบแห่ขบวนแห่ขบวนเหมือนขบวนขันหมากเมื่อเช้าเนี่ยหลายๆคนก็แต่งตัวจัดเต็มไว้แล้วก็เฮกันดังมากเลย
คน
เมื่อเช้าเนี้ยคือน่ารักมากแต่ว่าที่ที่รู้สึกแบบ แอบซึ้งๆในใจก็คือคู่ของ คู่หนึ่งเป็นแบบคุณคุณตาคุณยายที่เรารู้สึกว่า
อ่า
แล้วและซึ้งซึ้งคำที่เอ่อท่านเศรษฐาท่านพูดว่า
ค่ะ
ช้าแต่ว่าแบบมา
อ่า
อืมเพราะเรารู้สึกว่า หลายๆคู่ก็คือเขารอมานานแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ก็ยังทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่าอินมากคนจะร้องไห้
เออ
อินอินหนูแบบหนูอินค่ะอิน
อืมชาล็อตเราเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อเช้าที่ได้เห็น
บรรยากาศเต็มไปด้วยอบอวลไปด้วยแบบความอบอุ่น แล้วก็ความรักจากที่ทุกคนมาในวันนี้ค่ะ เหมือนแสดงความยินดีด้วย แล้วก็มาประกาศอย่างเป็นทางการว่าสิ่งที่เราต่อสู้มาในวันนี้คือสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆหนูอยากไปรับดอกไม้มากเลยค่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าจะมีการโยนดอกไม้จากคู่รักด้วย นี่คือต้องรอจะไปรับดอกไม้แสดงความยินดี
ก็คืออยากไปวิ่งไปรับเลย
ไปเลยได้ไหมเอาเราเล่น
เออ
อย่างอิงฟ้าชาล็อตเนี้ยค่ะเรามีแบบคนรอบข้างเป็น แอล จี บี ที คิว พอกฎหมายผ่านคน feedback จากคนรอบข้างว่ายังไงบ้าง
อ่า
อย่างผู้จัดการเองเราอะไรอย่างเงี้ย plan ไหมสั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ว่าดูวิมานหนามจบอะเนาะ
เออ
ยิ่งอิน
ก็ต้องจด
เออ
<laughs> มันต้องจดอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนตัวคนรอบข้างฟ้าเขาก็ช่างแต่งหน้าเอยทำผมใส่เราอยู่กับแวดล้อมที่เป็นกลุ่มของชาวสายรุ้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็
ใช่
ต่อสู้มาด้วยกันยินดีด้วยกันค่ะณวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ดีใจกับพวกเขาด้วย มันมันไม่ได้มีใคร ใคร เหนือไปมากกว่าใครนะวันนี้มันแค่รู้สึกว่ามันเท่าเทียมกันเท่านั้นเองค่ะ
ตรงนี้พี่พี่ฟ้าก็ได้โผล่เอาเลิกเอาชัย นะเขาเรียกโผล่นี่แหละเออ
โอ้โห
โห
โผล่อะเออ
โอ้เอาเรื่องเอาใจ
ก็เป็นทุกอย่างค่ะ โหตอนแรกก็จะให้โหข้างล่างแต่น่าจะไม่ทันก็เลยได้มาโหข้างบน
เออ เอออ่ะ
ค่ะ
ให้สองคนแสดงความยินดีกับคู่รัก แอล จี บี ที คิว
หรือว่าอวยพร
ทั่วประเทศไทยหรือว่าอวยพรให้กับพวกเขา
ก็ขออวยพรนะคะให้ มีความสุขละกันค่ะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้ใช้ความสุขภายใต้กฎหมายรองรับความคุ้มครองความเท่าเทียมที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานแสนนานแล้วก็วันนี้เป็นวันของไม่ใช่แค่เราคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเป็นเราเป็นวันของพวกเราทุกคนที่เรารู้สึกว่า
อ๋อ
มันเป็นวันธรรมดาที่แสนพิเศษที่เรารู้สึกเราเท่าเทียมกันในทุกๆคนในทุกๆด้านเรื่องของกฎหมายเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็หวังว่ากฎหมายผ่านแล้วเรื่องของทัศนคติเรื่องของมุมมองความคิดของคนก็จะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยพร้อมๆกันค่ะก็ขอให้คู่รักทุกๆคู่มีความสุขมากๆค่ะ
ชาลอตเหรอลูก
ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขออวยพรอวยพรให้ชีวิตคู่มีแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถจดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมได้แล้ว ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ไม่มีอะไรมาก
อ่ะล่าสุดเข้ากองประกวดแล้วเรียบร้อยน้องๆรุ่นน้องของเรา เออเป็นไงบ้างหนักหนาสาหัสไหมปีนี้เพราะทุกอย่างดูวุ่นวายไปหมดเลยนะสำหรับองค์กรของเรา
อะไร อย่าง
ค่ะก็ ก็นิดนึงค่ะเป็นเป็นเป็น
สีสัน
ทุกปีอยู่แล้ว
อืม
แล้วแต่ละปีจะมีเรื่องราวเป็นทุกปีจะต้อง
เป็นทุกปีหมายถึง
สีสันสีสัน
มีอันใด
เป็นสีเป็น
เนาะ
อันหนึ่ง
สีสันของแกรนด์
จะต้องมีอันใดอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็
เออ
ค่อยๆจัดสรรกันไปแต่ละเรื่องแต่ละราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องๆก็ดูมีความพร้อมดีดูใจสู้กันดีค่ะ
เห็นแววไหม
ยัง
ยังเลยเหรอ
ยัง
แต่บอสมีในใจแล้วนะ
ไม่จริง
โอ้ย
หักปากกาบอสเหรอหักปากเออ
เสียงแตกเหรอ
อะไรนะคะ
เสียงแตกเหรอบอสกับอิงฟ้าก็คือเสียงต่างกันเลยเหรอ
เห็นต่างเหรอ
เออ
จริงๆหนูว่าเขานั่นแหละเป็นคนชอบหักปากกาตัวเอง
เอา หักปากกาตัวเองด้วย
อืมเขาก็แหละชอบหักปากกาตัวเอง
เออ
แต่ต้องรอดูเพราะว่าสุดท้ายแกจะแพ้คนใจสู้ค่ะต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
อ่า
แล้วชาลอตเราเป็นไงบ้างเห็นน้องๆปีนี้
ปีนี้
<chuckles> ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าใครจะเป็นตัวเต็งในปีนี้ แต่ก็แอบดูหมายถึงว่าเวลาเราเล่น TikTok ก็จะเห็นน้องๆไลฟ์คือขยันในการทำแคมเปญซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเพราะว่าบอสชอบคนขยันค่ะแล้วก็เป็นคนแบบชอบคนพยายาม บางคนก็คือ <chuckles> อาจจะไม่ได้เริ่มต้นมาดีมาก แต่ถ้าเหมือนถ้าเราพยายามให้ให้เข้าสายตาเขาเนี่ยมันก็อย่างที่เขาบอกว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครอันนี้ก็ยังคงเชื่ออยู่ค่ะแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องๆดีกว่า เพราะว่าปีนี้น่าจะประมาณเดือนครึ่งเลยมั้งคะที่เก็บตัวก็นานมากนานที่สุดแล้วก็สู้ๆนะคะ
เห็นเห็นเห็นบอสบอกว่าต้องการ สี่ บี เห็นน้องๆที่แบบครบ สี่ บี หรือยังคะกับปีนี้
จริงๆอาจจะเคยมีคนที่ครบ สี่ บี แต่ไม่เข้าก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้กับแกรนด์
อ่า
ใช่ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆ
ในฐานะผู้จัดการกองส่งงานหนักไหมครับในปีนี้
ส่งงาน
หนักแค่ไหนคะ
ก็ยอมรับว่าปีนี้อาจจะหนักกว่าปีก่อนๆนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าอาจจะมีน้องๆแบบหลงหลง จะใช้คำว่าหลงทางก็ไม่ใช่หลงประเด็นกันเยอะ แล้วก็หาตัวเองไม่ค่อยเจอ ชักเริ่มแบบไปกัน
ไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้องแบบค่อยๆ
ตกกลับ
กดตบกันตบกันเข้ามาในระหว่างที่เก็บตัวก็คงอาจจะต้องช่วยกันแนะนำกันอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่าน้องๆมีศักยภาพเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
แค่เหมือนเขายังไม่มั่นใจ แล้วก็เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเป็นตัวเองแบบไหนถึงจะต้องถูกใจหรือจะต้องมีแฟนคลับ หรือจะต้องแบบมีคนมา support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอดู
ถามแทนน้องๆเสียงจากคุณผู้จัดการกองประกวดกับเสียงบอส หักล้างกันได้ไหมคะ
เออ
ปีนี้เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่อิงฟ้าสามารถกล่อมบอสได้หรือเปล่า
โอ้โฮคง คงยาก
<laughs>
คงยาก แต่ว่าจริงๆอ่ะ sense ในการเลือกคนที่จะมง
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากอยู่แล้วสุดท้ายอะค่ะใช่
อืมอืม พอเรื่องประเด็นคนมงพี่ฟางกับ พี่ณวัฒน์คุยกันไหม
คุยค่ะคุยคุยก็จะมีการ
อืม
top five ที่ก็จะเริ่ม
อืม
นั่ง list กันว่า
อ่า
จะใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดังนั้นก็น่าจะคอยตามกันได้ไม่ยาก
ใช่ แต่ว่า
<laughs>
ส่วนมากเวลาที่คุยก็จะไม่ได้มีแค่สองคนแหละก็จะมีแบบ กรรมการมีสปอนเซอร์มีลูกค้า
เออ
ขอเสนอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีก็จะมีค่ะ
แต่ทุกดราม่าผู้จัดการก็เอาอยู่หมด
ทุกดราม่า
ค่ะ
ไหว
<laughs>
ไหวเนาะ
ก็ไหวอยู่ค่ะไหวอยู่
เออ ชาลอตสู้ไหมคะปีนี้
คะ รู้ยังว่าทำไมถึงไม่กลับมาประกวด
เพราะ <laughs> อ๋อเหรอ ปีนี้มันยากเหรอลูก
ยากหนูว่ายากทุกปียากขึ้นทุกปีเพราะว่าเหมือนมาตรฐานก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ทำไว้ซะดีเชียว
เออเออ เออ
<laughs> แล้วก็ต้องเหมือนที่บอกว่าส่งกำลังใจให้น้องๆแล้วก็เหมือนก็ยังคงดีที่มีพี่ฟ้าคอยคอยเตือนคอยบอกน้องๆเหมือนคอยตบให้แบบโอเคทุกคนต้องเข้าที่ของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีที่ที่มีพี่ฟ้าเข้ามาช่วยในตรงนี้ด้วยค่ะจะได้เหมือนอาจจะได้นางงามที่อาจจะฉีกไปเลยก็ได้ในหลายๆปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอดู
แสแสดงว่าพูดออกมาแล้วว่าไม่กลับไม่ comeback แล้ว ใช่ไหม ไม่พูด
ไม่ comeback ไม่
เออ
comeback แล้วเปลี่ยนประเด็นเปลี่ยนประเด็นทุกคนเปลี่ยนประเด็นค่ะเปลี่ยนประเด็น
พี่ฟ้าก็ถามประเด็นนี้ดีกว่าฐานะผู้จัดการจัดการก่อน
ฮะ
จัดการกองดราม่าล่าสุด
เออ
มิสแกรนด์
ค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สระบุรีกับ
โอ้
สมุทร
เออไฟลุกอยู่เหมือนกัน
ยังไงกันบ้างพี่ฟ้าได้ตามเรื่องไหมคะ
ค่ะ
ตามค่ะ
ค่ะ
ตามเงียบๆห่างๆค่ะก็ดูว่าวิแววจะเป็นยังไงเนาะในเราในฐานะผู้จัดการกองก็ดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าประกวดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เท่าที่ทราบจริงๆก็ยังไม่ได้ไปถึงเรื่องของ เอ อาร์ หรือว่าทางตัวฟ้าเองหรือทางบอสเอง น่าจะเป็นการจัดการระหว่างตัวน้องๆกันเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางทาง พี ดี ใช่ไหมคะ ที่ดูทางไลฟ์สดอะไรเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกเหมือนตอนนี้จะจบลงไปได้ด้วยดีแล้ว ตอนแรกคิดว่าถ้าสมมติว่าอาจจะยังไม่จบอาจจะต้องมีการจะต้องมีการเรียกคุย
เรียก
เพราะว่ายังไงก็ยังถือว่าน้องเขาเป็นผู้เข้าประกวดอยู่ใช่ค่ะ สุดท้ายคือต้อง move on ให้ได้ แล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเอง แล้วก็ต้องเอ่อแก้ไขในสิ่งที่จะต้องที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าถ้ามันบานปลายกว่านี้พี่ฟ้าก็ต้องเรียกคุย
ถ้าบานปลายก็ต้องก็ต้องคุยค่ะ ใช่ เพราะว่าจริงๆมันสามารถที่จะคุยหลังบ้านได้ ใช่ค่ะ
เราทุกเรื่องอยู่ในสายตาพวกเราตลอด
ใช่ เพราะถ้าหนูสมมติว่ามีการคุยคืออาจจะไม่ได้แบบคือคุยหลังบ้าน
เออไม่ไม่ official
ใช่ค่ะ มา
เออ
นี่แค่เริ่มต้น
นี่แค่เริ่มต้นนะ
เริ่มต้นนะ เริ่มต้นก็ปาดเหงื่อแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาอยู่เนาะพี่ฟ้าเอาอยู่
เพิ่งพูด เพิ่งพูด
เพิ่งพูด
ค่ะ
โอเคนะ
เออ
เดี๋ยวเอา
อ่าโอเค เดี๋ยวมีผู้บริหารเข้านิดนึง
ผู้บริหารผู้บริหาร